สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุธรรมในรายการถกธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับแน่นอนครับวันนี้เป็นวันเด็กครับซึ่งแน่นอนครับนะฮะท่านนายกในทุกๆปีก็ต้องมีคำขวัญซึ่งในคำขวัญในปีนี้นั่นก็คือ มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้าง ประชาธิปไตยแน่นอนครับอีกมากมายจริงๆสำหรับในเรื่องของทั้งเด็กที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวและเป็นอุทาหรณ์ในเด็กๆทุกคนในวันนี้นะฮะแล้วเราก็จะเฉาะจะเฉือนเลยฮะสำหรับ คำคมของท่านนายกว่าวันนี้เนี่ยทำในมุมมองของธรรมะเราจะมองกันอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในการสร้างสรรค์ธรรมะให้เด็กเป็นอัจฉริยะทำได้หรือไม่วันนี้นะฮะกราบนิมนต์หลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ครับหลวงพ่อครับนะฮะอย่างนี้แหละครับหลวงพ่อครับในทุกๆปีครับแหมขอขอขอสะกิดนิดเดียวครับหลวงพ่อครับเพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ยเก้าคำคมเลยนะนายกคนเดียว <laughs> แต่จะลองดูนะว่าปีหน้าท่านนายกจะมีคำคมอีกหรือไม่นะฮะหลวงพ่อครับสำหรับในส่วนเรื่องของคำคมนะฮะนี่เป็นนัยยะของหลวงพ่อนะฮะสำหรับ
นานๆจะมีสักทีที่ได้มีนายกคนเดียวให้ตั้งเก้าปีเก้าครั้ง
เก้าครั้งกับหลวงพ่อครับวันนี้เนี่ยเราต้องพูดถึงอย่างยิ่งนะครับสำหรับในความเป็นอัจฉริยะและธรรมะเนี่ยจะสามารถที่จะสอนให้เด็กเนี่ยอัจฉริยะได้หรือไม่ครับหลวงพ่อครับนะฮะวันนี้มานั่งคุยกันครับหลวงพ่อครับ
เอาประโยคแรกของท่านนายกก่อนว่า ถ้าเด็กๆคนไหนเขาเริ่มมีทัศนคติหรือมีวิสัยทัศน์มุมมอง มุมมองว่าเขาเนี่ยจะอยู่ในโลกแคบอยู่เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนนิสัย เหมือนท่านชัชชาติบอก
อ๋อครับ
อันดับแรกเลย
ครับหลวงพ่อ
ใช้คำว่าเปลี่ยนนิสัย
เปลี่ยนนิสัย
เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเปลี่ยนใหม่อะ
อ่า
นิสัยแบบเดิมๆ
ฮะ
ที่มองแคบใจแคบ อะไรไม่ยอมอยู่ร่วมกับใครง่ายๆ
ครับหลวงพ่อ
ตอนเนี้ย เด็กเนี่ยเสียเรื่องหนึ่ง
อืม
อยู่ร่วมต่างสถาบันไม่ได้ ต้องตีกัน
ก็ โอ้โห
นี่แสดงว่า พูดกันภาษาง่ายๆ ใจแคบสมองแคบ
ครับ
มองว่าต้องมีแต่สถาบันเราเท่านั้น ถ้ามีสถาบันอื่นต้องตี
ครับหลวงพ่อ
เนี่ย
อืม
ต้องเปลี่ยนแล้ว
อืม
ถ้าเด็กรุ่นหลังเนี่ยเปลี่ยนตรงนี้ได้ โตขึ้นเขาจะไม่มีโลกแคบกับโลกทัศน์แคบว่าสถาบันเราเท่านั้นต้องหนึ่ง ต้องใครมาลบหลู่ไม่ได้มาล้ำแดนไม่ได้ผ่านหน้าสถาบันก็ไม่ได้ ไอ้อย่างเงี้ย
อืม
ข้อนี้สำคัญเลย
ครับหลวงพ่อ
เขามองโลกแคบเกินไป
อืม
มันเหมือนกับว่า พระโบราณนี่ที่ว่า พหุวัฒนธรรม คนเรานี่มันอยู่หลายแบบหลายวัฒนธรรม เราอยู่กัน แค่ต่างสถาบันเรียนเนี่ย เดี๋ยวต่อไปสถาบันศาสนาธรรมเนียมจารีตประเพณีมันแตกต่างกันอยู่แล้ว
ครับหลวงพ่อ
เราไม่ ไม่ต้องมองแบบโอ้ยไม่ได้ พวกใครพวกมันตัวใครตัวมันบ้านใครบ้านมัน
ว่าเราควรที่จะเคารพของความแตกต่าง
ใช่เลย
ถูกไหมครับหลวงพ่อ
มันแตกต่างแต่ว่ามันเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายกับเราแตกต่างศาสนาจารีตประเพณีวัฒนธรรมเขาก็จัดมาเป็นพหุวัฒนธรรม
ครับหลวงพ่อ
หลายๆแบบหลายๆอย่าง
อือฮึ
เหมือนอย่างวันนี้จะมีนี่ตั้งโชว์แต่แก้วมังกร มะม่วงอย่างเดียวไม่หลากหลายเนี่ย ใครจะมามอง
ครับ
มองก็โอ้ไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นู่น
อ่า
นั้นเรามามองเอ๋คนเพื่อนเราทั้งนั้นเลยเป็นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ควรจะเบียดเบียนกัน
ในทุกๆที่ฮะที่เราจะไปวัดขอของดีหน่อยอ่าเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะท่านผู้ชมครับและที่นี่ฮะสำหรับรายการถกธรรมเรามีของดีและเป็นของดีที่พิเศษนั่นก็คือธรรมะจากหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการลาหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ